สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาทำการเผาหนึ่งชั่วโมงนะครับให้เบิ่งนะครับ แต่ที่นี่มันเกิดควันแม่นบ่ครับเราจะมีการแก้ปัญหาแบบใดนะครับ ปกติแล้วแอดจะซีล ดินเหนียวใส่แบบนี้แม่นบ่ครับแต่ที่นี่ขั้นตอนนี้แอด บ่ได้เฮ็ดนะครับก็คือแอดจะเอาออกไว้นะครับแต่ที่นี่แอดจะ นำทรายนะครับมาใส่ไว้แทนนะครับแบบนี้นะครับ เฮานำทรายมาใส่แบบนี้เพื่อหยังติครับ เวลานะครับ มันเกิดปัญหาเรื่องควันแม่นบ่ครับ พอเฮา เฮาจะปิด เตาแม่นบ่ครับเฮาก็จะได้นำอุปกรณ์มาปิดไว้นี่เลยนะครับง่ายนะครับแบบนี้ปึ๊บปิดขอบเลยนะครับ เพียงแต่ให้ เอฟ ซี นะครับ ที่ทำการ ทำการเผาก่อนหนึ่งชั่วโมงจังซี่นะครับหรือว่าอบไม้ไว้นะครับให้เตรียมแค่กระป๋องแบบนี้ไว้นะครับ นะครับเตรียมไว้ เพื่อเวลาเกิดเราจะดับเตานะครับเพราะว่าเราจะปล่อยเตานี่ถิ่มไว้ข้ามคืนจังซี่นะครับแล้วตอนเช้าเราก็จะได้มาเผาง่ายนะครับอันนี้คือวิธีการเตรียมการนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งการเผาได้เลยนะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบใดนะครับแล้วเราค่อยมาแก้ไขปัญหาเรื่องควันกันนะครับ ครับถึงเวลา ที่ว่าเราจุดเตาแล้วแม่นบ่ครับเอาเศษถ่านใส่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ เริ่มจุดได้เลยนะครับจุดไฟแห้งเขาเลยนะครับ เพราะว่า เราจะได้ทำการเผาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ให้ไฟมันลุก ขึ้นสู่ท่อแกนกลางนะครับ นะครับเดี๋ยวแอดจะเอาฟืนใส่นะครับ รอไฟขึ้นท่อแกนกลางอย่างเดียวนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาอัปโหลดให้เบิ่งนะครับว่าความร้อนของท่อแกนกลางมันก็จะเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ เขาเผารวดเร็วนะครับแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นหรือว่า เฮาไปสังเกตเบิ่งเตาเฮาร้อนนะครับ ให้ร้อนสุดๆแล้วเฮาก็ทำการหยุดนะครับ นะครับ ครับการเผาก็จะดำเนินการไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่ครับ เปลวไฟจากท่อแกนกลางก็จะลุกขึ้นออกแบบนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี เฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่มีเวลานะครับ ถ้าบ่มีเวลาก็กะให้มันร้อนนะครับ แล้วก็ให้มันรุนแรงนะครับ แล้วก็จับเบิ่งเตาว่ามันร้อนแรงบ่จั่งซี้นะครับ ถ้าสำหรับคนมีเวลาก็เผาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เอาไฟใส่ท่อกลางมันก็จะลุกขึ้นดีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการใส่แรงเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ แอดได้ทำการจุดไปจนกว่าไหม้จนไหม้นะครับ แล้วก็ทำการได้เบาฟืนนะครับ ผลปรากฏว่าควันออกแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าเราหยุดทำการเผาต่อในจุดใต้เตาข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าควันขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แสดงว่าไหม้ในเตาเรารับความร้อนเต็มที่ แล้วก็จะมีควันพวยพุ่งขึ้นมานะครับ หลังจากนี้เราปฏิบัติการได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็คือกระป๋องนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับ จะมีควันขึ้นมาตลอดนะครับ แล้วเราก็เอากระป๋องครอบไว้เลยปั๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาทรายนะครับโรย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 นะครับ แถวแถวข้างนะครับ หรือว่ากบนะครับ ให้มิดชิดนะครับ ควันก็จะบ่มีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ควันจะดันลงล่างนะครับ พอดันลงล่างนะครับเราก็เอาฟืนเอาหยังออกนะครับ เอาฟืนออกแล้วเราก็ปิดเตาด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ